สวัสดียามเย็นครับ หลังจากวันหวยออก เข้าสวนกันครับวันนี้มาดูความคืบหน้าของ บ้านสวนแล้วนะครับ วันนี้ ก็มาปลูกทุเรียนที่เราเอามาจากภาคใต้กับมังคุดสตอครับ แล้วก็ ผักเหลียง วันนี้ก็มาเก็บด้านล่างเผาครับ เผาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะด้านล่างเราจะลงผักครับ เราวางแผนอยู่ครับ ตอนนี้เรื่องเก็บเผาพวกกิ่งหมากกิ่งยางที่เราตัดไปครับนี่ดูแล้วเป็น ระเบียบเรียบร้อยแล้ว ต้นมะพร้าวก็เริ่มโตขึ้นครับ ที่เราปลูกไป ตอนนี้ก็ต้นไม้ที่ลงไปก็เริ่มจะเต็มแล้วครับ สองฝั่ง นู้นฝั่งที่แล้วก็เริ่มเขียวขึ้นครับยังรอดอยู่นะครับ ทุเรียนที่เราปลูกไปทุเรียนปลาจีน ด้านนี้ก็จะเป็นพวก พุทรานมสดครับ แล้วก็ทุเรียน กับมังคุดที่เราลงไป นี่ครับ บรรยากาศครับ ที่ฝนตกด้านนี้ก็น้ำเต็มครับคลองไส้ไก่ของเรา จนน้ำล้นเลยครับ น้ำล้นเลย ด้านนี้ครับ นี่หลังจากที่เราไปเที่ยวแล้วก็เข้ามาเข้าสวนกันแล้วนะครับ ด้านนี้ ได้ลงมือปลูกไปเยอะเหมือนกันครับวันนี้เริ่มเขียวขึ้นเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงมากแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นก็แม่ นั่งหน้า นั่งครับ บรรยากาศยามเย็นร่มเย็นสดชื่นเหลือเกิน ตอนนี้ ดูบรรยากาศนะครับพี่น้องครับวันนี้ ยามเย็นต้นไม้ ยังไม่ ถึงกับโตมากครับ ยังไม่เห็น ว่าเปลี่ยนแปลงไหมแต่ก็เริ่มเขียวเริ่มแตกกับที่เราปลูกไว้ครับ ด้านบนแล้วก็ มีทั้งเงาะด้วยครับ ตอนนี้มี ลองกองปลูกไป แล้วก็ ตอนด้านบนนะครับ เราก็จะไปปลูก อ้อยกันครับ ตอนนี้เราจะหยุดปลูก ตามแผนแล้วเราจะหยุดปลูกไม้ยืนต้นชั่วคราวครับ เราจะล้อมรั้วแล้วก็ปลูก อ้อยคั้นน้ำก่อนครับ แล้วเราจะล้อมรั้วกัน แล้วก็จะปลูก ที่อยู่ครับ เราถึงจะเห็นภาพแล้วว่าเราจะเติมอะไรเข้าไป ตอนนี้ยังมองเห็นภาพอยู่ครับ ตอนนี้ก็ ปลูกไปบางส่วนแล้วครับตรงนี้ ถือว่าโชคดีเราปลูกหน้าฝนเราไม่ได้ ต้องใช้ระบบน้ำครับคือใช้น้ำฝนช่วยก่อนตอนนี้ คือประหยัดงบไปอีกครับแต่เรา คือต้องปลูกมันฟื้นตัวช่วงหน้าฝนครับ ตอนนี้ก็ อันไหนที่ปลูกได้ปลูกไปก่อนครับตอนนี้ คือ แต่ส่วนด้านบนเราจะ เริ่มปลูกอ้อยครับจะเพาะพันธุ์อ้อยปลูกก่อนอ้อยน้ำคั้น ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ให้พี่น้องชม ด้านบนที่เราจะปลูกอ้อย ครับแล้วเราก็จะหยุดปลูก ไม้ยืนต้นชั่วคราวครับเพราะเรา ไม่รู้ว่าเราจะเติมอะไรตรงไหนตรงไหน เราค่อยๆเติมไป นี่ครับแต่เราปลูกไม้หลักๆไปแล้ว เดี๋ยวเราลองลง เราลองทำที่อยู่ก่อนเราก็จะเห็นภาพแล้วว่าเราขาดอะไรแล้วเรามาเติมกันอีกทีนะครับ ยังไงฝากพี่น้องกดตามกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ฝาก ชมคลิปหน้าด้วยจะไปไหนต่อจะไปเที่ยวหรือจะทำสวน แล้วเรามาชมกันครับ สวัสดีครับ